Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จะกินอะไรก็ถอดหน้ากากนะคะ ล้างมือหรือจะล้างมือแล้วถอดหน้ากาก ตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มอยู่ที่ เกตเวย์เอกมัยชั้น G นะคะ เราอยู่ที่ร้าน ซี ดับเบิลยู Currywurst ร้านนี้เป็นร้านอาหารเยอรมันแบบฟิวชั่นนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปถึงเบอร์ลิน เราก็ได้กินอาหารเยอรมันค่ะ เมนูที่สั่งมาคือการคือต้องสารภาพว่าไม่เคยกินอาหารเยอรมันนอกจากไส้กรอก ก็เลยสั่งมาตามตามโพยจิ้มจิ้มมา ที่สั่งมาเนี่ยก็จะเป็นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ซอสหมูนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกมาให้ด้วย ก็จะประมาณนี้
โอ้
กลิ้งกลิ้ง แล้วก็จะมีเป็นอะไรเนี่ย
ผักโขมป่ะ
สลัดผักเหรอ
ผักโขมป่ะ
สลัดผัก
อืม
และอีกอันหนึ่งก็เป็นซี่โครงหมู ซี่โครงหมู เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสตู สตูซี่โครงหมูนะ
อืม
ก็เนี่ยเปื่อยเลยอะเขามีให้เลือกระหว่างมันบดมันต้มแล้วก็ข้าวนะคะ
นี่
แต่ว่าคือมาเยอรมันแล้วก็อยากกิน อยากกินมันบดอะ
อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรพริกป่นเหรอ
เออ
ผัวบอกว่าอาโรยซะหน่อยนึงมันจะได้ดูมีกิมมิค
นี่ได้
ดูไม่ออกอีก
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> เออ
อ่าเจ๊กซะหน่อย เรื่องเยอะ
อืมปึ๊บ
ปิดอ่าไปจับของอะไรเสร็จล้างมือจริง คือยุคโควิดอย่างนี้นะคะเราจะกินอะไรก็ได้เราจะไปไหนก็ได้แค่เราป้องกันตัวเองแล้วเราก็ดูแลตัวเองมากๆเราล้างมือบ่อยๆพอกินเสร็จแล้วเราก็รีบปิดปาก คิดว่า เราจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะคะจะได้ปลอดภัยค่ะ กินเลยดีกว่า อันนี้เป็นเมนูทานเล่น เป็นไส้กรอกเหมือนกันเป็นไส้กรอกเยอรมันแต๊แต๊จ้า ไส้กรอกเยอรมันแต๊แต๊กา เนี่ยสั่งน้องมาดุ้นนึงแล้วน้องก็ราดซอสมาให้ตอนแรกคิดว่าจะได้มาเป็นแบบดุ้นยาวๆแต่น้องตัดมาให้เรียบร้อยเลยเป็นแบบเหมือนกับแบบเดินเอาไปกินได้เลย สารภาพว่าไม่เคยกินนะคะ กินแบบกินกลิ่นเครื่องเทศแบบ อืมต้องอร่อยแน่ อืม
ไง
ซอสเขาไม่ได้เผ็ดเลยนะแต่มันมีรสชาติมันกลมกล่อมอะ ไม่เผ็ดไม่ ไม่เผ็ดไม่ฉุน ผิดความคาดหมายคืออร่อยมาก เป็นไส้กรอกที่อร่อยมาก ใครไม่อยากกินเป็นอาหารหลักนะคะ สั่งไส้กรอกเรื่องเดียวแล้วเดินกินได้เลย คนไทยชอบกินนะ เดินกินอย่างเงี้ย อืมอร่อยไม่ถึงลูกหัว อ่ะผมกินชิ้นหนึ่ง เป็นไส้กรอกหมูนะคะที่เราสั่งมาเป็นแบบมาอ่า
อืม
ข้างในนุ่มข้างในหนังกรอบ ต่อไปเป็นสปาเกตตี้ เป็นสปาเกตตี้สปาเกตตี้ซอสหมูแล้วก็เป็นไส้กรอกหมู อันนี้เป็นไส้กรอกตะเกียแต่ว่าเราไม่ได้ราดซอส สปาเกตตี้ก็รสชาติดี อืม
ไง
ไม่ผิดหวังเลยอ่ะที่ตัดสินใจเลือกกินเพราะว่าเดินดูหลายร้านแล้วเออเรายังไม่เคยกินอาหารเยอรมันนะเราก็เลยลองเข้ามาดูแล้วราคาที่เนี่ยเริ่มต้นแค่หกสิบกว่าบาท
อืม
หกสิบเก้าบาทมั้งไม่แน่ใจนะก็คือไส้ราคาของไส้กรอกอ่ะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทแล้วสปาเกตตี้ที่เราสั่งมาเนี่ยก็ร้อยกว่าบาทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็ได้มาทั้งไส้กรอกทั้งซอสทั้งอะไรเลย ครบ
ราคาเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทอ่าน้ำ
อ่าราคาเริ่มต้นที่หกสิบเก้า
แต่น้ำต่างหากนะอะไรเงี้ยอ่าปึ๊บ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสตูนะคะสตูซี่โครงหมูอบไวน์แดง
อืม
จิบน้ำก่อน เผื่อจะเมา อืม
นะ
ทำมาได้กลมกล่อมมากเลยอะ
อืม
คือไม่น่าล่ะเขาถึงได้บอกว่ากินกับข้าวก็ได้ อันนี้
เนื้อมันเนื้อมันนุ่มนะหลุดออกมาเลยนะ
เนื้อมัน รุดรุดออกมาเลยอะ
กินกระดูกไปสิ
เดี๋ยวจะกินเนื้อให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวให้ผัวกินกระดูก อืม
ไง
หมูนุ่มรสชาติดี และอันนี้น่าจะเป็นมันนะ
อืม
มัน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 ต้ม อืม อันนี้เดี๋ยวขอลองมันบดหน่อย คือที่ใช้ส้อมใช้ส้อมกดกดแล้วเนี่ยดูเนียนมาก
สีสีสีน่ากินนะบางหนดนะ อืม
มันดูเนียนมากเลย
นิ่ม น่าจะยังร้อนอยู่
ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มากินร้านเนี้ย อืม มันบดเข้าไปในร่องฟันเนียนมาก แต่ที่นี้เขามีขนมปังมาให้
ขนมปังนี่เป็นอะไรอ่ะอันนี้จิ้มเนี่ย
ขนมปังเนาะ
จิ้มเนี่ย
โอ้ขนมปังเขาก็มาอุดหนุนเลยอ่ะ คือจะบอกกินกับข้าวก็อร่อยกินกับขนมปังก็น่าจะดีแหละ อืม อืม เดี๋ยว แป๊บนึง อืม เป็นวาเลนไทน์ที่ เหมือนได้ไปเบอร์ลินเลยอ่ะ ขนมปังนุ่ม แล้วก็เหนียว แน่น
อ่า
กินกับสตูดีมาก
ลิ้นลิ้นน้ำอ่ะ
เปิดได้ยินเสียง
อ่า
อืม
สิบแล้ว
อ่า ร้าน ซี ดับเบิลยู เคอรี่วูด เกตเวย์เอกมัยชั้น G นะคะ จะขอแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากลองอาหารเยอรมัน กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มยินดีนำเสนอค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.